ศิษย์ที่เรียนวิชา Physics 2 ทุกคนครับ มาดูโมเดลอะตอมของโบนะครับนีลโบนักฟิสิกส์ชาวเดนมาร์กนะครับ แล้วก็ มา สมมติฐาน คลื่น ความเป็นคลื่นเขาเรียกว่า de Broglie wavelength นะครับคลื่นของความยาวคลื่นของเดอบรอยนะครับ อันนี้เป็นก้าวสำคัญหนึ่งในการพัฒนาฟิสิกส์อะตอมหรือควอนตัม ฟิสิกส์นะครับนิสิตครับมาดูที่ โมเดลอะตอมของโบก่อนนะครับ โบเนี่ยหลังจากที่รัตเทอร์ฟอร์ดค้นพบอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ ไม่ใช่ทอมสันค้นพบอิเล็กตรอนจากนั้นรัตเทอร์ฟอร์ดก็มาตั้งเป็นโมเดลว่ามันควรจะมีนิวเคลียสที่มีประจุบวกอยู่ตรงกลางอิเล็กตรอนวิ่งล้อมรอบแต่เขาก็ไปเจอปัญหาว่าทำไมไม่แผ่รังสีนะครับ อะตอมของโบเนี่ยก็ได้เสนอขึ้นหลังจากที่ มีนักฟิสิกส์คนหนึ่งชื่อว่าแม็กแพลงค์นะครับเป็นนักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน แม็กแพลงค์ ศาสตราจารย์แพลงค์นะครับ ท่านเสนอ ว่าพลังงานเนี่ยมันเป็นก้อนนะครับแสงเป็นก้อนพลังงานเป็นก้อนท่านเสนอว่า E เนี่ยเท่ากับ h nu นะครับ โดยที่ ถ้าพลังงานของอะไรที่อยู่ในอนุภาคแต่มันก็จะอยู่เป็นขั้นๆนะครับมันไม่ได้ต่อเนื่องนะครับ n h nu h nu นี่คือความถี่ อันนี้คือค่าคงที่ของแม็กแพลงค์นะครับยกตัวอย่างยก สรรเสริญท่านนะครับเขาเรียกว่า แม็กแพลงค์ Planck constant นะครับ พวกมีตัว C ด้วยนะครับ Planck constant ค่าคงที่ของ Planck ซึ่งมีค่าเท่ากับ 6.625 คูณ 10กำลังลบ24 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ หน่วยเป็นจูลวินาทีนะครับ โอเคหลังจากที่แม็กแพลงค์เสนอโมเดลนี้แล้วก็ค่อนข้างตรงกับผลการทดลองสามารถอธิบายการแผ่รังสีของวัตถุดำได้ปุ๊บเนี่ยต่อมานะครับนีลโบก็เลยเสนอไอเดียนะครับ บอกว่าอะตอมเนี่ยมันจะไม่แผ่รังสีนะครับท่านบอกว่าข้อแรกเลยท่านบอกอิเล็กตรอนจะโคจรรอบ นิวเคลียสเนี่ยที่เป็นประจุบวกเนี่ยนะครับเป็นวงกลมนะครับเป็นวงกลม สมมติว่าเป็นวงกลม วิ่งด้วยความเร็ว v ก็แล้วกันนะครับ ในแนวเส้นสัมผัส แล้วก็มีรัศมี r นะครับ การตั้งสมมติฐานแบบนี้เนี่ยนะครับรัศมี r นะครับอันนี้ก็เป็น unit vector r ทำให้ angular momentum ซึ่งเรานิยามเป็น L เนี่ยเท่ากับ r cross กับ p angular momentum คือ momentum เชิงมุมเรียก momentum เชิงมุม แพลงเนี่ยนะครับ เอ้ยขอโทษครับนีลโบเนี่ยท่านบอกว่า โมเมนตัมเชิงมุมเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ n คูณกับค่าคงที่ของแพลงหารด้วย2พายอันนี้คือโมเดลสมมติฐานของท่านนะครับ ท่านบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย L เนี่ย จะเท่ากับ n คูณกับ h ส่วน2พาย h ส่วน2พายเนี่ยต่อมาเขานิยมใช้ตั้งชื่อว่าเป็น h bar นะครับ เพราะฉะนั้น ค่าตรงนี้ก็คือ L เท่ากับ nh bar นั่นเอง นะครับ อันนี้คือสมมติฐานของโบ นะครับ เพราะถ้าเราใช้ความรู้ว่าอะไรคือ L L คืออะไรครับนิสิตครับ R cross กับ P L เท่ากับ R cross กับ P ถ้าเป็นขนาดของ L ก็จะเป็น L เท่ากับ RP sin theta มุมระหว่าง V P กับ R P คืออะไรครับ P คือ MV ใช่ไหม คือ R cross กับ V ใช่ไหม M R M V นั่นแหละใช่ไหมครับ ถ้ามุมตรงนี้เป็น 90 เห็นไหมเป็นมุม 90 เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะได้เป็น RMV นั่นเอง ดังนั้น ความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ทางฟิสิกส์เนี่ยที่ได้จากสมมติฐานของโบก็คือ MVR เท่ากับ NH bar เป็นสมการที่ 1 ในคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับนิสิตครับนี่คือสิ่งที่โบได้ตั้งสมมติฐานไว้ นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเอาไปเทียบกับ การนำเสนอของศาสตราจารย์อีกท่านหนึ่งชื่อว่าลุยส์เดอบรอย เป็นศาสตราจารย์ชาวฝรั่งเศสนะครับ ท่านบอกว่า ทุกสิ่งอย่างเนี่ย มันสามารถที่จะมันเป็นคลื่น นะครับ มันแสดงความเป็นคลื่นได้ทุกสิ่งอย่าง นั่นคือท่านเสนอโมเดลนี้ขึ้นมาครับ L เท่ากับ H ส่วน P นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า de Broglie wavelength นะครับ de Broglie wavelength แปลว่าอะไรครับ wavelength คือความยาวคลื่น ความยาวคลื่นของ de Broglie นะครับ lambda เท่ากับ h ส่วน p นะครับ p ก็คือ mv เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะได้ h ส่วน mv นั่นเองเป็นสมการที่2นะครับ เป็นสมการที่ 2 นั่นเอง เอาละนะครับ อาจารย์ใช้สมการที่ 1 กับสมการที่ 2 หลังจากเอาสมมติฐานของโบนะครับ mvr เท่ากับ nh bar กับความยาวคลื่นของเดอบรอยมารวมกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เขียน 1 mvr ไว้นี่นะครับ nh bar ส่วน อันเนี้ยเป็นสมการที่1รวมกันยังไงครับ mv ดีไหม mv กำจัด v ออกไป mv ก็จะเป็น h ส่วน lambda เท่ากับ h ส่วน lambda คูณกับ r ใช่ไหมฝั่งนี้ก็เท่ากับ n lambda ไอ n h bar h bar ก็จะตัดกันไปถูกไหมอาจารย์ก็จะได้ อันนี้ n h ส่วน2 pi นะครับ เพราะฉะนั้น h bar ตัดกันไป ไอ h ตัดกันไปใช่ไหมครับนี่ ก็จะได้สมการออกมาเป็น2 pi r เท่ากับ n lambda โอ้ สมการนี้สวยงามมาก มันมีความหมายทางฟิสิกส์ดีมากครับ2 pi r เท่ากับ n lambda หมายความว่าไง หมายความว่าดังรูปนี้ครับนิสิตครับ อาจารย์เขียนอีกรอบหนึ่งนะครับ2 pi อ้าวนี่ไม่ได้2 pi r เท่ากับ n lambda หมายความว่าไง หมายความว่า วงรอบเนี่ยมันอิเล็กตรอนมันจะเคลื่อนที่แบบส่ายเป็นคลื่นแบบนี้นะครับ เป็นคลื่น โดยที่ความยาวคลื่น เฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ2 pi r ไม่ใช่ความยาวคลื่นขอโทษ ความยาวของ วงกลมเนี่ย2 pi r นะครับ2 pi r เนี่ยจะต้องเท่ากับเป็นจำนวนเท่าของแลมดาเท่านั้นมันถึงจะอยู่ได้ ไม่งั้นมันจะไม่เสถียร นะครับ ในวงนี้ก็จะไม่แผ่รังสีตามที่นีลโบเสนอ นีลโบเสนอว่าอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมและไม่แผ่รังสี คือเสถียรนั่นเองนะครับ ไม่แผ่รังสี อันนี้คือโบบอก2ข้อ อันที่1คืออิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมแล้วก็ไม่แผ่รังสี อันที่2คือ angular momentum เชิงมุมเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ nh bar nh bar ที่อาจารย์ว่าสมการที่1นะครับ พอมารวมกันกับ de Broglie wavelength เสร็จปุ๊บปรากฏว่าเราก็พิสูจน์ได้เลยว่า อ๋อที่แท้อิเล็กตรอนเวลามันวิ่งเนี่ยนะครับ เวลาคลื่นต่างๆเนี่ย มันทำไมมันแผ่รังสี เพราะว่ามันครบเลาะครบไอ้ n lambda พอดี ครบเงื่อนไขนี้พอดี นะครับ โอเค คราวนี้ <coughs> ถ้าเกิดว่ามันมีอิเล็กตรอนหลายชั้นนะครับนิสิตครับ อิเล็กตรอนหลายชั้น อาจารย์วาดนี่นะครับชั้นแรก อันนี้ n เท่ากับ 1 อันนี้ n เท่ากับ 2 สมมตินะครับ อิเล็กตรอนหลายชั้น ที่เราว่าไปในคลิปที่แล้วก็คือว่าถ้าอิเล็กตรอนในชั้นนี้หลุด อิเล็กตรอนในชั้นนี้หลุดออกไป อิเล็กตรอนในชั้นนี้ก็จะลงมาแทน แล้วก็แผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นเป็นสเปกตรัมใช่ไหมครับคำถามคืออิเล็กตรอนในชั้นเนี่ยเราบอกว่า2 pi r เท่ากับ n lambda n เท่ากับ 1 ก็แสดงว่าอันนี้คือ1 lambda ใช่ไหมครับ1 lambda ทับกันพอดีเป็น1 lambda นะครับ1 lambda อ่ะว่าอันนี้1 lambda อันนี้2 lambda เอาอาจารย์ไปไกลละ2แล้ว 2 แลมดา วงต่อไปก็จะเป็น3แลมดาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเปลี่ยนอิเล็กตรอนที่อยู่2แลมดาลงมาเป็น1แลมดาเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนความยาวคลื่นถูกไหมครับ เปลี่ยนความยาวคลื่น เปลี่ยนความยาวคลื่นก็คือเปลี่ยน ความถี่ ถูกไหมครับ เปลี่ยนความถี่เปลี่ยนความยาวคลื่นมันก็คือเปลี่ยนพลังงานนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ดูคลิปรูปถัดไปนะครับ รูปนี้นิสิตจะเห็นว่าระดับพลังงานที่ต่างกัน ถ้าเกิดเรา อิเล็กตรอนชั้นนี้หลุดลงมาชั้นนี้มันก็จะปล่อยพลังงานออกมา อิเล็กตรอนในชั้น E2 เนี่ยนะครับหลุดลงมา อันนี้ E1 ว่าง สมมติมันว่างนะครับ อิเล็กตรอนหลุดลงมาแทนเป็นรูปนี้ after เนี่ยครับ มันก็จะปล่อยพลังงานออกมา ซึ่งพลังงานนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ E2 ลบ E1 เท่ากับ HF หรือความถี่ที่เปลี่ยนไปนั่นเอง โอเคไหมครับ อันนี้เช่นอันนี้ ถ้าอันนี้กรณีอย่างนี้นะครับ ถ้ามีพลังงานเข้ามา ปรากฏว่าอิเล็กตรอน E ในชั้น E1 เนี่ยดูดพลังงาน ดูดกลืนพลังงานเสร็จปุ๊บมันมีพลังงานมากพอกระโดดขึ้นไปชั้นนี้ นั่นก็คือการดูดกลืน ใช่ไหมครับ ผลต่างพลังงานที่จะไป excite ให้อิเล็กตรอนตัวนี้กระโดดมาชั้นนี้ได้ มันต้องพอเหมาะนะครับ เนี่ยมันต้องเท่ากับ E2 ลบ E1 นะครับไอ้นี่คือความหมายของรูปนี้นะครับ โอเค เพราะนั้นนี่ก็คือเหตุผลที่อธิบายว่าทำไมสเปกตรัมของแต่ละธาตุไม่เหมือนกัน แล้วก็เขาดีไซน์พัฒนามาเป็นควอนตัมฟิสิกส์ยังไงนะครับ เอาคร่าวๆ นะครับ สวัสดีครับ